สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูจะมาเล่านิทานให้ทุกคนฟังนะคะคราวก่อนมาเล่าให้แล้วเดี๋ยววันนี้หนูจะมาเล่าต่อนะคะ
โอเคเล่าเรื่องอะไรคะ
สิ
สิงโตเจ้าเล่ห์เพราะคราวก่อนมาเล่าใช่ไหมคราวนี้ชมพูมาเล่าให้ฟังใช่ไหมโอเคอะไหนเล่าสิเริ่มเลย
งโตเจ้าเล่ห์ มีป่าใหญ่แห่งหนึ่งสิงโตเฒ่ากำลังจะจับกวางตัวหนึ่งอยู่ แต่พอมันแก่แล้วมันจึงจับกวางตัวนั้นไม่ทันมันคิดว่าตัวเองแก่เกินมากพอที่จะล่าเหยื่อได้ทัน
อืม
มันเลยคิดหาอุบายที่จะได้ไม่ต้องวิ่งไล่ สัตว์อีกต่อไป
อืมเสียงมันง่วงนอนมากเลย <laughs> แล้วไงอีก
มันเลยแกล้งทำร้องครวญคราง
ครวญคราง
ครวญคราง
อืม
ทำเหมือนตัวเองกำลังจะป่วยใกล้ตาย
อืมแล้วไงต่อคะ
และข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่วป่า สัตว์ตัวอื่นพูดคุยกันถึงเรื่องนี้
อืมแล้วไงอีก
ในที่สุดสัตว์ต่างๆก็ไปเยี่ยมสิงโตเฒ่า แต่ไม่รู้เลยว่าจะโดนจับกินเป็นอาหารเมื่อตอนไปเยี่ยม
อืมน่ากลัวจังเลยแล้วไงต่อคะ
เขาล่อไงเขาล่อ
อืมเขาล่อลวงไปใช่ไหมอืมแล้วไงอีก
แล้วกวางตายนี่ยัง
กำลังจะตายไง อ่ะแล้วไง สิงโตก็อ้วน
และ สิงโตก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นทุกอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นทุกวัน
อ้วน อืมแล้วไงอีก จนกระทั่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกได้ไปเยี่ยมสิงโตเฒ่า
อืม
พอถึงปากถ้ำ สุนัขจิ้งจอก ก็ตะโกนถามเรื่องสุขภาพของสิงโต
สิงโตก็ตะโกนพูดมาว่า
สิงโตก็บอกว่าเพื่อนเอ๋ยเข้ามาคุยกันในนี้เถอะ
ข้างในเธอะอืม แล้วไงอีก
ในนี้ไม่ใช่เหรอ
ข้างในก็ได้ความหมายเดียวกันแล้วไงอีก อ่ะเริ่มคันหัวละเหา
แต่ว่า
เหากินปะเนี่ย
แต่สุนัขจิ้งจอกสังเกตเห็นว่ามีรอยเท้าที่เดินเข้าไปไม่มีรอยเท้าที่เดินออกมาเลยสุนัขจิ้งจอก เลยบอกไปว่าขอโทษที่ข้าไม่สามารถเป็นอาหารให้แก่ท่านได้
แล้วทำไมพอใกล้จบจะต้องทำจมูกบานอ่ะ เก่งมากโอโอเค อ่ะบอกเพื่อนสิฝันดีนะคะอ่ะเร็ว
ฝันดีนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ใครดีนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย